วันนี้เราก็มาทำความดีด้วยกันนะครับก็ ซื้อของมาแจก ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าคิดว่าบุญแค่นี้จะ ไม่พอหรือว่ายังไงนะครับก็ ถือว่าเราสร้างบุญกุศลนะครับ จะมากจะน้อยก็มีค่าเท่ากันนะครับ ครับครับโชคดีครับผม
มาอีก เดี๋ยวกล่องสุดท้ายเขาให้เอง
ต่อไปครับ โชคดีครับผม ครับครับโชคดีครับผม ครับโชคดีครับโชคดีครับผมขอบคุณครับ
มีเด็กด้วยมาหมดก็ต้องมัด ไอ้นี่เอาอันนี้ดีกว่า
อ่า
ค่ะ เรียนเก่งๆ